น้องเนยบ่อยู่มาทอดไข่กินเองพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนนะที่มาเบิ่งมาส้ม เข้าครัวเองเลยน้องอาชา ซีมเบิ่งอยู่บ่ฝีมือเจ้าของอ่ะลูก ไปจักได แซ่บอยู่บ่ เออใส่กระเทียมอีกโอ้เก่งเก่งเก่งทอดกินเองได้เลย
ให้ให้
อืมไฟแห้งข้างมาหนึ่งตันไว้ก่อน เออ บ่าวดาวเพิ่นก็ไถแล้วก็คาดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย จะลองเอาแป้น ใส่คาดลองเบิ่ง ให้มันเรียบจังลบง่าย เดี๋ยวเสือกินกับตำบักหุ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพักกระแยงไปจากน้องเขียวๆกระแยงกำลังแตก
ฝนตกมา
ยังก็เกิด กลับขึ้นมาหาตำบักหุ่งกับเนี่ย ข้าวเช้า
ที่ละขางที่
อาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย
แล้วมันก็บ่เที่ยงกัน
ตำบักหุ่งลาบหมูแกงเห็ดบด กินนะชากิน
อาหาร อาหารเช้า
อาหารเช้าปะลุง
มาดีพี่น้อง กิน
กิน เฮ็ดกัน บ่ได้ไปหาเฮ็ดกะจักออกหรือบ่ออก
นอกคนหลังโค
มันบ่ทันฮู้เอามันก็โผล่อยู่ตามข้างนอกอยู่ นั่นกระดุดขึ้นมา
สบายดีพี่น้อง กินข้าว
เฮ็ดเพาะจะออกเลยก็
พอนะยังกับข้าว
น้องคือออกประจำเลยแหละ
ทอดไข่ไป
มาทอดไข่มากินได้ไหม
ทำน้อย
เนาะ
เราจะกินเบิดทำน้อยไปมันจะกินเบิด
ทอดไข่
สามหน่วย
เบิดพอสมซองนิ้วอยู่บ่
หักออกก็ได้ทางหัวขยองนะ
ยังออก
เขาขยังอ่ะอืม
ไปบ่
อืม
ไปบ่
โอ้ยเขามาขัน
อ๋อเราบ่จักแหละแค่นี้
ทำเจ้าเขียนคลิป แม่วันนะ เนี่ย หัวขยอง ขยองค่ะ
จะขึ้นมาพี่น้องสบายดีให้ก็ขาดแล้ว
มาดูพี่น้องคือเขา
ปลากระป๋องมาได้ใส่มันกับเด็กบอก
อือ
สิบเจ็ด
เจ็ดพัน
สิบเจ็ด
สิบกว่าบาทเนาะ
อ๋อเดินทางมาหอด ปลากระป๋องสิบเจ็ดพันละ
บอก
บอก อืม อ่า กะเพรากะแล้วทราบมัน
เยี่ยมแล้วบัดนี้ได้เขากะ
เงยกับบุอยู่เลย เอา
ย่อเตียงเลยหาย ตะกี้ก็เตียงเลยไม่ย่อไปเนี่ยพันย่อเตียง
อยู่ก็ต้องไปน้ำมันดอก มันไปแล้ว มันไม่เผาแล้ว
มวยแม่พยายามตัวละ เนื้อพอใหญ่แล้วพอใหญ่ก็อยู่นี่โรงแรมเราก็มา
ไปไหนมานอน
เฮ็ดงาน
มาไปเดินชีวิตไปหาเงิน
เทศบาลกันได้
เราก็บริษัทพัฒนาเป็นคนนะ
ประมาณว่า
เข้าไปอยู่ในห้องเด้ ยาเขา ก็บอกพ่อใหญ่ก็จะน้ำกันนอนเลย มันได้กะ ไป
ไม่เคยไป
อืม
ไปทุกปีนะขโมยไปกับบ่ได้
อืม
ต้องเปลี่ยนสถานที่แล้ว
ว่าเขาไปที่ไหนเนาะ
โค
ก็บ่ได้มากินหยา
มันจะลงมา
ปล่อยมันเขากินแล้ว
มันอยากหน้ามันเข้ามาเลย
ไปไหนเครื่องถั่วนะ ถั่วปี งาม
ปลูกเอาไม้ปลูกมันปลูก
โอ้ยปลูกขึ้น
แม่ปลูกได้มาถั่ว
อืม
ปลูกฮะ
ปลูกน้ำมันน่ะนะ ของปลูกไผ่น้ำมันนี่
อืม
ปลูกก็ไปปลูกกับอะไร มาปลูกแฉะนี่เด้
พยายามจะคุ้มหญ้ามันจะขึ้นอีกแล้ว
มันมอง แค่มองปลูก
ต้นน้อยๆนะมันมีเวลาจะไปซับมาถึงแบบ หญ้าเขามาขึ้นใหญ่แล้วเอาหญ้าครับ
อืมเขาพ่นน้ำของโคกแล้วฮะ
หึ
คนเนี้ย
ครับเองอืม มันพ่นของโคกแล้วฮะ ไปสิไปหาเขาฝึก ไปหาอย่างไร
มันเหาะเขาเสือให้ออกแล้ว ให้จังหวัดละงูก็มี
โอ้ย
อยู่แต่ละดง
เขาจะลงไต่เขาเข้าไปทางหน้าเขาไปนาลีเขาลงเขาไปหาทางของเห็นบดมันก็คลุ่มกัน
มันตลอดแถวห้าวนี่ ไอ้คนโพสจะเฮ็ดออกเลย ไอ้อย่างนั้นเลย
มันถามก็โคตรเหรอ
กันไหนเห็น
อือหือถ่ายก็โพสอยู่
เราพูดแน่นอนเนาะ
ขั้นออกก็โพสปุ๊บก็เฟซบุ๊กเด้มไป
แล้วมันมาเห็นก็พูดอะไร
เขาบอกพูดเขาบอกพูดกันหาเที่ยวอืม
ไปยุ่งมาแรงเป็นโคก ปลาให้เผลอว่าเนาะ
ทำเพื่อให้ผัว
มึงให้เผิงมึงให้ปวกมึงเคยเก็บแล้ว
เพื่อประหาร
ในโน่นดินทรายเนี่ยนะมันออกกูปี
บอกนะหมอย้ำ เขาช่วยเก็บ
มามาเนี่ยก่อนเก็บก่อน
เอาก้อนงูรีบอยู่ในเราจะให้นะ
อันให้ไม่ได้หลักมันสู้อีกทีไป ไปหาอะไร
ซื้อซื้อให้เขาหนู ทำแปลนเมื่อไรเนาะเราจะให้ เขาเป็นช้างป่า เอาขึ้นใหม่
อ่าคือน้ำเต่า
เราต้นเล็กบอก
อืม ออกอย่างหน่อย แล้วจืดเยอะเซ็ต พอใหญ่คำ มี พอมีคนเดียวล่ะ
เนี่ย
เราต้องสร้างสิบสอบเนาะ
อืมคนเดียวเราอยู่เด้
ลูกร้านเราพวกใหญ่เขาลงเทปไปเลยบอก
แม่นสิ
เวนเขายังอยู่
บ่เห็นเขาอีกนะลูกแปรนะ
เขา ไปเอา
ถาม เราเป็นกระเทยบ่ บ่ไข่นะ เป็นผู้หญิง ปูสูงนะ ก็ค่ะ
ไม่มันจะเก็บมัน เป็นอะไรเลย
ปะแปะ
แปะแปะ
ไอ้ปลา
หน่อยน่าจะไปเอา ที่ได้เราไปได้มองเรา
อืม
แล้วแล้วมองขาด
ไม่ได้มองเจ้า
ที่เห็นตรงตรงหาเลยนะ
ถึงก็ข้างมาข้างนอกดึง
ที่เราได้กันน้อยหนึ่งก็ได้กินนะ
ปะป้าไข่เนาะ
มันเต็มกันยังร้อน
เอาได้สีหน่วยบ่มือนะ อย่าไปเสียแล้ว
แล้วแล้วมา
อืม
น่าก็ยัดว่าปานนั้นบ่
ชัว
ว่ามันบ่เฮ็ดหยัง
งั้นไปเนี่ยบ่
เราได้มือละเจ็ดหน่วย
ไปหยัดมือเดียวพอมือคือเอาเจ็ดพอ หยัดมอน เดี๋ยวรีดไม่เห็นไม่เท่าเจ้าคือมันใหญ่ใช่ค่ะ หน่อยมันจังได้ใบห้อยทำประมือนี่คือว่า
เอาเข้าไปนะ
อืมหยัดจะละ ไม่เท่านี่หยัดเข้าไว้ว่ะเต็มไว้ เอาเยอะเต็มเลยสองลูก
อ๋อยังป่านอยู่ภายในนะ
ใส่เสื้อขาวๆเนี่ยไว้อยู่ปะ
เล่าเฮ้ยเสือขาวน่ะจะเห็นอยู่นะ
เพื่อนได้ใส่เสื้อแดงแหละ
เออถ้ามึงใส่ยังอยู่ถอดไข่บ่
มันมีอย่างเลย
จะยุคน
ใช่เลย
เป็นนัวจะยุ
ใช่เลย
ไข่
ใส่ร้ายกว่านี้เถอะนะ
มันมีโอกาสเอ้ยเถอะ
ขนาด
เพิ่มหาเพิ่มก็อีก
สวัสดี
มาละครึ่งบวงเริ่ม ทำหน่วยอย่างละครึ่งบวง ดีกับนัวน้ำปลากับ
ยัดใส่
ลงลงให้มันทั่วอันก้นบวง เอาลง
ใจไหม ใจยุบบัดนี้ ใจกินนัว
ก็ดูสิ น้อยถ้าไข่มันใส่ยังเลย ถ้ามันข้อเลย ถ้าไข่เกิดจ้าจะไปทอด
อืม บอกว่าเจอบ้านน้องนะ
อืม
มันจะอวยใส่กันละ
บ่ใช่แล้ว ปลาหมู
ต้นเผาที่ชื่อมาใหม่เนี่ยเป็นต้นที่ใหญ่ไว้อยู่มันต้นสูง
อืม
เออจะเตี้ยถ้าสิว่างัวเขากินเบิด
ต้นละแปดสิบพันนะ
สองลำ
ต้นเตี้ยนะ
อืม
ต้นน้อยของเขาซื้อมา โอ้ยแปดสิบพันก็แสนหนึ่งไม่ห่างกันเป็นร้าย
แล้วเบิ่งบอกเล่นสองลำเนาะกินก็เบิดเลยแต่นี่ยังจำนี้ได้ก็ไม่บอกเขาว่าค่ะ กิน
เขายังยังคงใบอยู่
เบิด คือว่ามันตายดึงขึ้นดึงลงอยู่ ดึงก็ดึงขอบดึงแหน่นี่ ดึงขึ้นมาแต่ภูมิ
หางัวใหญ่เขาบอกให้
เอาขึ้นมาแล้วไม่มากินก็ไข่เลย ไปหาไปไหน
งัวใหญ่เขาบอกเหรอ
อืม
ก็แม่
เวลาเขาคอกฮะ ว้ายมันเหมือนว่าใหญ่เขาเลยเขาคอกของเฮาเองแหละ เมื่อไม่มุมนะ
อืม น่ะ
มันรุดโลดมันบริโภคล้มดังเลยรุดเขาโลดคือหมูนี่
นุ่นกับอีแดง
จนมาเชือกใช้บัดนี้ มาเชือกเจตนางมาจะกุกเช้าอ่ะติดลักหัวไว้ ยังอยู่ คณะ คุ้มดินนี่กระมุนเขาไปฆ่ามึงน่ะนะ
เห็น
เนี่ยไม่เท้างัวเจ้าฆ่าอีกแล้ว ดึงออก
กี่กัน กี่เนาะ
ใครเนาะบ่เห็นเฮ้ยก็บ่เห็นเป็นตัวมันแท้มันไม่ชนถึงตาย
อยู่โซน
มันแต่งัวมันใหญ่มันไผ่บ่ต้น มันไม่แดงใหญ่ตัวน่ะ
คือจะอีเรื่องนั่นแหละมันจะชน
โห อืมตายแท้
ไม่ได้เบิ่งเขาว่ามันแตกหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเราไปดูมัน
แตก แตกแล้วก็ใครอยู่
ใครมึงอ่ะ
อืม
ไปเด็กน้อยห้องบ้านตื่น คือว่ามือการมืองานใช้ตื่นแต่เช้า
บ่ตื่นเนาะ
เดี๋ยวไปลุกมาบอกจะนอน
ให้ไปเออของบอกคนเด้ เขาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำมึงลูกเด้อว่ะ ปลุกเขาเด้อลูก <laughs> มึงปลุกอยู่บ่
บ่มันบ่ได้ปลุก ใหญ่แล้วมากนอนสบาย
มองบ่ปาก
มันบอกปากแหละ
มึงบ่ปากมันซื่อๆดิ ปลุกเขาลูกเด้อว่ะ
ให้ลูกจะทับมาให้ลูกทับ
ทำน่ะเคยลุกหาโมงบ่
อืมหนังหน่อยไว้เหรอ หนังง่ายเหมือนผม
ไม่บอกเนาะ
ว่าในแม่ก่อน
น่ะ
กินยังตอนเที่ยงอ่ะ ที่เขาในเมืองอ่ะ
ว่าว่ากา
อันเยอะ
ต้นได้จ้ะ
อ้าวมีเรียกก็ไปเดี๋ยวแล้ว
จำมันหยก
มีเรียกก็ไป
บ้านไทยแม่วะตาม สองตา
เฮาก็พากันบ้าน มึงไป มึงเลือกผมมึงหากัน
มันอ่อยเราเสือขาวๆเนาะ แม่ท่าบอก
อืม นี่ในตาหาเห็ด
ยังเฮ็ดบดยังออกอยู่
อืมหาเห็ดเพาะ แต่ไม่ที่นี่คืออนาคาหน้าฮะ เป็นแบบเตียงของมันฮะ
ได้บ่ถ้าไปตรวจสอบลูก เดี๋ยวก่อนพี่น้อง
บ่ได้ดอกเคยคือคือซื่อ
ซื้อห้าซื้อบ่ บอกกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อสบายด
ดีพี่น้อง นะตัวบ้านขนาดเนาะ
ี